<coughs> ก็สวัสดีนะผม FC Mobile EA Sport to the Game ก็ สู่ Challenge วันอาทิตย์นะครับ Challenge สุดสัปดาห์ก็หลักๆจะเป็นซอนฮึงมินนะครับ ID นี้นะ ตึงจัดจัด เทน25เม็ดแดง ก็ต้องเม็ดแดงแล้วป่ะ เทน25 ก็ มาลุย Challenge สุดสัปดาห์นะครับ ผมจะ สลับตำแหน่งซอนกับซาร่านะครับ ซาร่าเป็นตัวแจกนะ มาไว้ สลับกันนะครับ ซอนไว้ปีกขวานะ เพราะผม ถนัดทำเกมด้านขวานะ ตอนนี้ก็ ลูก ทำประตู CR7 ลูกแรกปะโอ้โหลืมดูว่ะ ไปกันต่อ ก็ลูกแรกนะครับ เหนื่อยนะช่วงนี้ เหนื่อยหน่อยนะครับผม ก็ นัดแรกจบไปนะครับ 1 ลูกพอไม่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมก็จะปล่อยให้มันเล่นเองนะครับ ก็เลยไม่ได้ยิงเยอะ แค่ขึ้นบันไดก็เหนื่อย ชีวิต นี่ซาร่า เหนื่อย ต้องลดน้ำหนักอะไร โอเค ครึ่งเกม ยิงได้ลูกเดียวนะ ยิงได้ลูกเดียว ครึ่งหลัง ยังไง หวังว่า ครั้งนี้จะไม่มีหลายเทคนะ นี่ CR7 ส่งไม่ได้นะ ถ้าส่งคือล้ำหน้านะครับลูกนี้ ต้องฝืนยิงไปนะ หลักๆผมอยากให้ซอนยิงมากกว่านะ แต่ CR7 ตำแหน่งเขาอยู่ตรงกลางนะ หน้าเป้า สู้นี่ไงโอ้ นี่วิ่งยิง ยิง สวยๆ โอ้ย หายใจไม่ทัน ก็เดี๋ยวพากไปด้วยแล้วกัน ก็คือ ผมไปดูฤกษ์บวชนะครับ ก็บวชวันที่ 18 กรกฎาคมนะ จริงๆก็อยากบวชวันเกิดแม่ แล้วซอน เอ้ย ซาร่ายิงซ้ำให้ซอนนะครับ เป็น 3 ลูกนะ นำละ ก็ วันที่ 18 กรกฎาคมนะ ก่อนวันเข้าพรรษา แล้วก็ ฤกษ์สึกเขาไม่ได้ดูให้นะ คือพระแกว่า ผมบวชพรรษาหนึ่งอาจจะไม่สึกก็ได้ เอาแล้วไง ตึงจัด <laughs> ก็ยังมีเวลาเตรียมตัวอีก3เดือนกว่านะ เฮ้ย ลูกที่4แล้วป่ะ ลูกนี้ โห ได้อยู่นะ ก็ ไปบวชอีกวัดหนึ่งนะ แต่ว่ามาอยู่ที่หมู่บ้านนะ เพราะหมู่บ้านนี้มีพระ ตนเดียวปะ เรียกว่าตนว่ารูปไม่รู้นะ น่าจะตนวะ ก็เดี๋ยวค่อยไปศึกษาอีกทีนะ เพราะว่าผมไม่ได้นับถือศาสนานะ แต่ว่า ก็เข้าใจแหละว่าบวชทดแทนบุญคุณนะ ก็ ตัดสินใจบวชสักพรรษาหนึ่งแล้วกัน ก็ไปศึกษาธรรมะ แต่จริงๆมันก็ต้องเตรียมตัวก่อนอยู่แล้ว นี่ โอ้โห มาว่ะ เฮ้ย ซอนเล่นเข้ามือจัดนะ เฮ้ย ปีกซ้ายว่ะ แต่มาเล่นขวาเฉย แต่ พยายามจะฝืนตำแหน่งนะ นี่ โอ้โห เอาเรื่อง เอาซาร่าลูกนี้ยิงหรือเปล่า โอ้ไม่ได้ยิงนะ จบเกมไป 5-2 เฮ้ย ยิงเยอะเฉย ตอนยิงผมก็ไม่ได้ดูสกอร์เท่าไหร่นะ มาดูตอนตัดเนี่ย ตอนเล่นก็เล่นอย่างเดียว ตัดคลิปให้มันสั้น นี่ตึงจัด OVR 100 ครับ เจอปารีส และ ยังไง ส่งให้ซอนรับจบ ซอนรับจบนนน่ะ เปลี่ยนเลน สกิลเปลี่ยนเลนและยิงเลย โอ้โห นาทีที่12ว่ะเพื่อน เพื่อนๆคิดว่าไงอ่ะ โอ้โห กัปตันทีมได้ว่ะเฮ้ย นี่ อ๋อ เปลี่ยนเลน แล้วก็ยิงเลย โอ้ยิงเสาแรกด้วยว่ะ แต่ตอนกดยิงผมเข้าใจว่ายิงเสาไกลนะ กะว่ายิงเสาสอง แต่ว่าเสาแรกเข้าก็ไม่เป็นไร นี่ แล้วยังไง ลูกสองต้องมาแล้วเปล่า นาทีนี้ และซอนจบอีกไหม ลูกนี้ ลูกนี้ซอนจบไหม เอา ไปไกลหน่อยนะเมื่อกี้ ส่งให้เดอะบอยจบ โอ้โห ของแท้แท้วะ นี่ นี่ เดอะบอยวะ เอาเรื่อง นะ ผมไปดูคลิปไปดิ คลิปอะไรนะ นาโบทโอนไว ยังติดอยู่ในหัวเลยนะ ไอ้ที่เอาเข็มขัดมาไรเดอร์ดับเบิลมาเสียบแล้วก็พูดว่า ซ้ายม้าขวาไอ หลอกหลอนผมมากโคตรปั่น นี่ลูกนี้ซอนยิง ซ้ายมาขวาไอก็มา นี่ นะซอน อันนี้ก็ขวาไอเนี่ยซ้ายม้าม้าเป็นซาร่าไม่ใช่คนละคนไม่ใช่ละ <laughs> ฮาเอาฮานะ ผมฟังแล้วมันติดอยู่ในหัวเลยตอนนี้ 3-3ว่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าครึ่งแรก แบบ 4-3 เลยเหรอครึ่งแรกยิง4ลูกก็เกินไปนะ เฮ้ย สัปดาห์นี้เอาจัดว่ะซอนเขามาว่ะเฮ้ย เขาโอ้โหเรียบร้อย อย่างนี้ เหลืออะไรอย่างนี้เหลืออะไรโอ้โหครึ่งแรกก็จบแล้วอะเกมมันจบละ เกมมันจบตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วครับครึ่งหลังก็ ดึงอย่างเดียว ไม่ได้ตึงมันดึงเองครึ่งหลัง นี่ครึ่งหลังไม่มีอะไรเลยนี่ครึ่งหลังถ่วงเวลา ถ่วงเวลาจังหวะนี้อย่าบอกนะ โอนาน่าอยากยิงว่ะ อยากลองโอนาน่าสักหน่อย ไม่เทนเทน5ปะไม่ตีเม็ด อ๋อไม่ไหวส่งมาแค่นี้ <laughs> โอนาน่าบอกส่งมาแค่นี้ครับผมไม่กล้าครับ ฝั่งพี่เขานี่สวนมายิงเข้าทันทีนะ นี่โอ้โห สลับจบ มินซอนถ่ายรูปแชะหนึ่ง จังหวะนี้โอ้โห บิดคมๆนะ 5-3 มันต้องจบละ พอละมันต้องยิงละ ให้มันจบตอนนี้แหละ โอ้โหกะยิงสัก10ลูกนะแต่มันได้เท่านี้ เล่นใน Android นะ ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะ และธงมาอย่างนี้ ST ทีมอะไรวะนะ โอซีเมนโอคอนกรีตโอซีเมนนะ GM วะนะ แคปรูปก่อน GM มานานจัด 2.5M นะ พอได้อยู่ ไปก็หลักๆ ID นี้ก็จะส่งมอบวันที่ 20 นะครับก็ ตอนนี้มี 96M นะก็พยายามขายไปนะครับนักเตะที่ไม่ใช้นะ ผมก็จะเร่งคลิปนะครับตอนนี้ก็จะขายไปแล้วก็ ไม่มีอะไรนะอันไหนแดงก็ขายแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นี่ก็รับ M ไปตอนนี้ 98M อ่ะ น่าจะจบที่ 99M ป่ะตอนนี้ 99M หรือเปล่าไปกันต่อ ตัวไหนที่ราคาเกิน 50,000 ผมก็จะขายนะครับ OVR ต่ำกว่า 79 นะ ต่ำกว่า 80 นะ 79 ลงมานี่ใครเกิน 50,000 นี่ขายหมด ส่วน OVR 69 ก็ใครเกิน 20,000 ก็ขายหมด นี่ซอนขึ้นราคานะครับ ตอนแรกผมซื้อประมาณเกือบ 40M นะ30 กว่า M นะ38 39M นะ พอดีเจ้าของ ID เขาบอกว่าซื้อเลยพี่ซื้อเลย ตอนนี้ก็มี 100M นะครับ ID นี้ หลักๆก็จะทำภารกิจตรงนี้ให้นะ ภารกิจประจำเดือนนะครับเดือนนี้เป็นภารกิจฮีโร่นะ มาเปิดซองเล่นๆกันมันจะได้อะไรวะนะ M1 อ่ะ อันนี้ได้อะไรอ้าว มาเฉย เฮ้ย เอาแล้วไง โอ้โห 8M วะ ให้ได้สัก 7M นะ แล้วเอาไปขายด่วน ก็เราทำภารกิจตรงนี้ให้นะครับผม โอ้ 7M ตีไป ขายให้หมดก่อน ขายให้หมด ขายให้หมด มีอะไรขายให้หมดตอนนี้ เพราะเงินมันสำคัญไง ขับเคลื่อนด้วยเงินวะ ชีวิตนี้ หยอกหยอก ก็ ID นี้ก็ประมาณ 110M แล้วกัน ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ID นี้ก็สั่งทำนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ก็ไปทายผลนะ ที่เพจบิงโกฟาสได้นะครับผม ทายฟรีนะครับผม ก็ตามกันไปที่ Facebook ได้ครับ